โอเคครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับโอ๊ควันนี้ผมจะมารีวิวเป็น อันนี้ท่าเต้นนะ กับ skin ice wall นะ ice wall อยู่ไหน ice wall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  skin ice wall ระเบิดนี่ไงเป็น ice wall อันนี้นะครับ ก็คือเป็น skin ice wall comba นะ คือจากปกติที่มันย้อมสีมาย้อมแมวมา อันนี้คือย้อมแมว คือเนี้ยย้อมแมวมาใช่ไหม คือขอโทษนะที่มีการแจ้งเตือนนะครับ ก็คือว่าอันนี้คือย้อม อันนี้คือย้อมแมวมาเป็นไอวอลชิบะ บูย่า ไอวอลลาวา แล้วก็วอลดำแล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้มัน ก็แค่ลด ส่วนเนี้ยคือมันมีสามตัวที่ไม่ย้อมแมว แต่มันสร้าง skin ใหม่ออกมาเลยเป็นไอวอลบังเกอร์ แล้วก็ไอวอลงู แล้วก็มีไอวอลตัวหนึ่งคือไอวอลม่วง วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นไอวอลงูก่อน นะ เป็นไอวอลงูนะ ก็คือเป็นจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ถ้ามีอะไรกันตั้งเตือนอะไรผมขอโทษนะนะครับ ไปดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหน ก็ขั้นแรกผมจะให้ดูท่าก่อนแล้วกันนะ ท่าก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะขึ้นขี่มอไซค์แล้วก็วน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 แล้วก็กระโดด นี่นี่มาดูกันมาดูกัน อ่ะตั้งเลยโชว์เลย ก็อันนี้ก็เป็นข้างหน้ามันนะเนี่ยเห็นไหม นี่ ตามันจะออกแบบแนวเรืองแสงเรืองแสงหน่อย เนี่ย ตามันจะเหมือนแบบเนี่ยให้ดูใกล้ๆ มันจะเหมือนสีเรืองแสงนะ อ่า มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ไอวองงู เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ นี่ ไอวองงูนะ ไอวองงูนะ นี่นี่นี่ ตามันจะออกแนวแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เฮ้ย อย่ายิงดิ พามา ดูเลยว่าผมเติมไปเท่าไหร่ นี่นะครับ เก็บไว้นะ กิจกรรมนี้หมดถึงหมดวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะผม เดี๋ยวผมให้ดูประวัติก่อน ก็คือผม นี่นะ ผมกดไปตอนแรกมีห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็ยี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็มี หนึ่งร้อยแปดสิบ เดี๋ยวให้ดู หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือผมได้เป็นอันนี้กับอันนี้เลยนะครับ ก็ ถือว่าคุ้มไหมก็คุ้มน่าจะไม่เกิน หนึ่งพัน เพชรนะ นะครับ โอเค วันนี้ก็มาเร็ว ไปเร็วนะฮะ ไปละ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ